ยเราเนี่ยจะนำข้อมูลที่อยู่ในสมุดรายวันทั่วไปนะครับมาใส่ในบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับบัญชีเงินสดนะครับวันที่1พฤษภาบัญชีเงินสดเดบิต 10,000 เราก็มาที่บัญชีเงินสดนะครับแล้วไปที่ด้านเดบิตคือฝั่งนี้ นะดูดีนะถ้าเดบิตบันทึกฝั่งนี้นะครับอ่ะโอเคอันดับแรกใส่วันที่ครับเรียบร้อยนะต่อไปช่องที่2ครับช่องรายการ ช่องรายการเนี่ยเราจะใส่ชื่อบัญชีแต่จำไว้เลยเราจะไม่ใส่ชื่อบัญชีตัวเอง เราจะใส่ชื่อบัญชีอ้างอิงครับ บัญชีอ้างอิงคือบัญชีอะไรบัญชีอ้างอิงคือบัญชีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ดอกไม้จันทร์ไว้นิดนึงนะครับเอาไว้อ่านนะครับฝั่งตรงกันข้าม จะเอามาแต่ชื่อบัญชีนะครับเอามาอ้างอิงเราจะเอาชื่อบัญชีมาอ้างอิงเท่านั้นชื่อบัญชีอ้างอิงคือชื่อบัญชีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามครับบัญชีเงินสดมันอยู่เดบิตใช่ไหมลูกบัญชีอ้างอิงคือบัญชีอยู่ด้านตรงข้ามตรงข้ามคือบัญชีทุนเอามาแต่ชื่อลูกอย่าสนใจจำนวนเงินเขานะเอามาแต่ชื่อครับบัญชีทุนเอามาแต่ชื่อครับบัญชีทุน เอามาแต่ชื่อ เอามาแต่ชื่อนะบัญชีที่เรากำลังทำคือบัญชีเงินสดอยู่ในสมุดรายวันทั่วไปหน้า1ดังนั้นตรงหน้าบัญชีครับเราจะเขียนว่าสมุดรายวันทั่วไปหน้า1โอเคไหม สมุดรายวันทั่วไปเราจะย่อว่ารวครับ รายวันทั่วไปเราจะย่อว่ารวแล้วตามด้วยเลขหน้าครับหน้า1ดังนั้นสมุดรายวันทั่วไปหน้า1เราจะใช้ตัวย่อว่ารว.1โอเคนะครับผมจำนวนเงินครับย้อนกลับไปดูเนาะเงินสดเดบิต 10,000 นะครับดังนั้นเราก็ใส่ยอดจำนวนเงิน 10,000 บาทอย่าลืมครับเลขสุดท้ายต้องชิดเส้นนะลูกเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับผมสำหรับรายการที่1ครับ